สวัสดีครับผมก็แอดมินแท็ก กับหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันที่ 11 แกบติดคอสะอึก 11 มีนานะครับผม เด่นนะครับ แถวแรกฮานอยปกติครับ 97 มากับ 8014 นะครับ แถว 294 มากับ 7026 ฮานอยพิเศษนะครับ แถว 3 10 มากับแก้วแก้วแก้ว 9845 นะครับฮานอย VIP 3 แถวนะครับ รวมดึงเด่นฮานอยวันนี้นะครับ เด่น 94 ครับ มากับ 7 นะครับ 0 1 8 นะครับผม 94 นะครับ 97 90 91 98เนาะ4 มานะครับ 47 40 41 48 นะครับ หลักร้อยร้อยวันนี้ให้ 2 นะครับผม 294 ครับ 297 นะครับ 290 291 298 247 นะครับ 240 241 248 นะครับ เน้นไปที่ 94 97 นะครับ 47 นะ 294 นะครับ 297 247 มาหุ้นบ่อยเลยวันนี้ใช่ไหมกลับไปดูย้อนหลังนะครับ 49 79 247 นะครับ ทั้งเปิดและปิดก็ระวังไว้ให้ดีนะครับสำหรับหวยฮานอยวัน ศุกร์ครับ ใช่ไหมวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม ขอให้โชคดีครับ